สวัสดีค่ะ ออน ORNNCHARU คนเดิมนะคะ เพิ่มเติมคือต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ อันนี้เป็น part สองเนาะ part ที่แล้วออนแนะนำ skincare routine skincare ต่างๆไป พวกเซรั่ม พวกครีมนู่นนี่นั่นไปเนาะ ส่วน part นี้เนี่ยออนจะแนะนำที่เกี่ยวกับภูมิแพ้ การรักษาภูมิแพ้ต่างๆนะคะ อย่างแรกเลยเนาะคือออนรักษาภูมิแพ้ที่คลินิกภูมิแพ้ Allergy Clinic นะคะ ที่ Big C สะพานควาย ออนจะขึ้นตรงนี้ไว้ให้ดูเนาะ ก็ออนรักษากับคุณหมอ ซึ่งคุณหมอเขาเป็นอาจารย์หมอที่เป็นนายกสมาคมหรือเป็นประธานสมาคมอะไรสักอย่างที่เกี่ยวกับภูมิแพ้ออนไม่มั่นใจ โดยค่ารักษาเนี่ยส่วนมากจะอยู่ที่ทุกครั้งที่ออนไปรักษาเนาะราคาจะอยู่ที่ประมาณ สองพัน กว่าบาทถึง สามพัน กว่า ซึ่งออนต้องไปรักษาแบบทุกอาทิตย์หรือว่าอาทิตย์เว้นอาทิตย์มันเลยทำให้ถือว่าค่อนข้างแพงแบบอาทิตย์ละ สองพัน ก็ถือว่าค่อนข้างแพงเนาะหลังๆออนก็เลยไม่ค่อยได้ไป แต่ก็ทำให้อาการของเราดีขึ้นเนาะอย่างที่บอกว่าภูมิแพ้เนี่ยมันเกิดได้จากหลายปัจจัยจากที่คุณหมอบอกว่าถ้าเราอยากให้ภูมิแพ้หายเนี่ยหลักๆเลยคือเราก็ต้องเลี่ยงปัจจัยที่ทำให้เกิดภูมิแพ้ เช่นถ้าใครแพ้กุ้งก็เลี่ยงที่จะไม่กินกุ้งอะไรอย่างเงี้ยเนาะจะง่ายหน่อยแต่สำหรับออนเนี่ยจากการที่ออนทำ skintest เนี่ยคือออนแพ้ฝุ่น มันเลยทำให้เราเลี่ยงปัจจัยนั้นไม่ได้ เพราะว่าฝุ่นคือสิ่งที่เราต้องเจอในทุกๆวันเจอในทุกๆที่ โดยเฉพาะช่วงที่ พี เอ็ม สองจุดห้า กำลังขึ้นสูงเนี่ย มันมีช่วงหนึ่งที่ออนทำงานอยู่แล้วออฟฟิศที่ทำงานออนอะ พี เอ็ม สองจุดห้า แบบสีส้มสีแดงอะไรเงี้ย มันเลยทำให้ภูมิแพ้ออนขึ้นหนักมากๆ แบบต้องใส่ผ้าปิดจมูกสองชั้น ภูมิแพ้ขึ้นตาคันตาเคืองตาน้ำตาไหล มันทำให้อาการหนักขึ้นมากๆ เพราะฉะนั้นการที่แพ้ฝุ่นเนี่ยมันเลยจะทำให้เราหลีกเลี่ยงปัจจัยได้ยาก Skin Test เคยมีคนถามออนเรื่องทำ Skin Test นะคะ ซึ่งในโรงพยาบาลอื่นๆก็มีนะคะ แต่ว่าโรงพยาบาลอื่นๆการทำ Skin Test เนี่ยเขาจะทดสอบสารเคมีอื่นๆด้วย ก็คือจะใช้สารหลายตัว แต่ที่ออนทำ Skin Test เขาจะใช้ตัวที่คิดว่าเราจะแพ้ได้ เช่นขนแมว ฝุ่น เกสรดอกไม้ ไรฝุ่น อะไรแบบนี้นะคะ แล้วเขาจะแบ่งเป็นสองอย่าง อย่างแรกคืออย่างที่ออน test กับอีกอย่างหนึ่งที่เป็นของกิน เขาก็จะแบบว่าถั่วกุ้งอาหารทะเลนมวัวอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งออนไม่ได้ test ของกิน เพราะเรายังอยากกินต่อไปไง ไม่อยากรู้ เออ ออนก็เลยทำ test อันนี้นะคะ จากการที่ออน test เนี่ย ก็คือออนอะแพ้ฝุ่น ซึ่งคุณหมอบอกว่าการที่เรา test เนี่ย ถ้าตุ่มอะขึ้นขนาดมากกว่า ศูนย์จุดห้า เซนติเมตรเนี่ย ก็ถือว่าเราแพ้ตัวนั้นๆนะคะ ซึ่งออนไออันที่เป็นฝุ่นอะตุ่มออนขนาดใหญ่แบบหนึ่งเซนกว่าๆเลย ก็คือออนแพ้ฝุ่น ตอนแรกออนคิดว่าออนแพ้ขนแมวด้วยนะ แต่พอ test มาแล้วก็ไม่แพ้ ก็คงจะเป็นฝุ่นที่อยู่ในขนแมวแทนน่ะ แล้วก็ถ้าใครอยากจะรักษาภูมิแพ้อีกที่หนึ่งที่ออนเห็นว่ามีนะคะ ก็คือมีคลินิกภูมิแพ้ของโรงพยาบาลธรรมศาสตร์ ซึ่ง ราคาค่ารักษาด้วยความที่เขาเป็นโรงพยาบาลรัฐเนาะก็อาจจะถูกกว่าคลินิกที่ออนไปรักษาหน่อย แต่ว่าออนไม่เคยไปรักษาที่ธรรมศาสตร์นะคะ เพราะว่าคิวเขาค่อนข้างเยอะแล้วออนจองคิวก็ไม่ได้สักที พอได้คิวก็ได้ตอนที่ออนไม่ว่าง เพราะฉะนั้นออนก็เลยยังไม่เคยไปรักษา แต่คิดว่าค่ารักษาก็คงถูกกว่าอยู่แล้วเนาะ สิ่งที่อยากจะบอกคือบางคนเนี่ยที่เป็นภูมิแพ้ก็อาจจะไม่รู้เนาะว่าตัวเองเป็นภูมิแพ้จะมีการรักษาที่ผิดจุดนิดนึง อย่างเช่นตอนแรกออนเนี่ยเป็นผื่นที่ข้อพับ แล้วออนก็คิดว่ามันเป็นเกี่ยวกับผิวหนัง ออนก็เลยไปหาหมอผิวหนัง แล้วก็อย่างเช่นออนเคืองตาขยี้ตาแบบเออเราเคืองตา เราก็เลยไปหาหมอจักษุซึ่งมันก็ไม่ได้ตรงจุดเพราะมันเกิดจากภูมิแพ้ จากที่ออนไปหาหมอเนี่ย หมอบอกว่ามันเกิดจากที่เราเป็นภูมิแพ้ที่จมูกใช่ไหมแล้วมันก็ต่อไปถึงตาอะไรอย่างเงี้ย มันเลยทำให้เราเคืองตาคันตา เพราะมันมีต่อมที่เชื่อมต่อกันอยู่ มันก็เลยจะเป็นแบบภูมิแพ้ขึ้นตาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ออนจะพูดถึงตัวยาที่ออนใช้เนาะ ยาทายาทาน ยาแบบนู่นนี่นั่นเนาะ อย่างแรกเลยคือยาที่ออนทาน ยาแก้ภูมิแพ้ที่ออนทานตัวตัวแรกๆเลยเนี่ยคือออนได้มาจากคลินิก แต่ว่าอันที่ออนได้มาจากคลินิกอะมันหมดแล้ว ตอนนี้ออนทานจะเป็นตัวนี้นะคะ ยาแก้แพ้อันนี้มีขายใน เซเว่น อีเลฟเว่น เนาะ ซึ่งตัวเนี้ยแก้แพ้ลดน้ำมูกได้ดี เวลาที่เราจามน้ำมูกไหลจามไม่หยุด ตัวเนี้ยดีขึ้นเลย แต่ว่ามันง่วงนะ ต้องทานตอนก่อนนอนอ่ะ มันง่วง มันไม่เหมาะกับเวลางานหรือเวลาเรียนอะไรเงี้ย แล้วก็อีกตัวหนึ่ง ฟีนาเฟก ฟีนาเฟกตัวนี้จะช่วยเวลาแบบคัดจมูก เคืองตา คันตา เป็นผื่นหรืออะไรเงี้ย ตัวนี้จะช่วยให้ดีขึ้น แล้วก็ข้อดีคือตัวนี้มันไม่ง่วง แล้วก็ฟีนาเฟกตัวนี้จะมีสองแบบ แบบที่กินวันละสองเม็ดกับแบบที่กินวันละเม็ด วันละเม็ดก็คือตัวมิลลิกรัมมันจะมากกว่า เราเลยเลือกแบบที่กินวันละเม็ดดีกว่าเนาะ ถัดไปจะเป็นโลชั่นทาตัวนะคะ อย่างที่บอกว่าออนมีผื่นตรงข้อพับเนาะ ซึ่งภูมิแพ้เนี่ยบางทีมันจะทำให้ผิวแห้ง ตอนแรกจะมีครีมบำรุงผิวจากคลินิกที่คุณหมอให้มา แต่ก็หมดแล้วเช่นกัน ออนก็ใช้เป็นตัวนี้นะคะ Philosoph นะคะ Extra Hydrating Cream นะ เป็น Moist twenty-four hours with Urea นะคะ เป็น Urea Cream Urea Cream เนี่ยจะมีความชุ่มชื้นมากกว่าครีมทั่วไป เพราะฉะนั้นสำหรับใครที่ผิวแห้งแล้วต้องทาบำรุงผิวเนี่ยก็คือตัวนี้จะช่วยได้ดีนะคะ ส่วนเวลาที่เป็นผื่นเนาะ ออนจะใช้ยาทาผื่นแพ้อันนี้ได้มาจากคุณหมอเหมือนกันนะคะ มันจะเป็นกระปุกอย่างนี้เนาะ ซึ่งเป็นเป็นยาทาผื่นอะที่ออนจะทาเวลาแบบเวลาข้อพับผื่นขึ้นแพ้ฝุ่นแพ้อะไรแล้วแบบผื่นขึ้นอย่างนี้เนาะ สำหรับตัวที่ใช้แทนได้คือตัวนี้ Elomet นะคะ คือออนเคยเป็นผื่นแล้วไปหาหมอที่ธรรมศาสตร์ คุณหมอก็ให้ตัวนี้มา อันนี้เป็นหลอดใหญ่นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นหลอดเล็ก ซื้อหลอดใหญ่มาไว้ที่บ้าน แล้วก็หลอดเล็กเอาไว้พกพาเนาะ หลักๆเลยนะคะสำหรับครีมที่ทา แก้ผื่นภูมิแพ้เนี่ยมันจะมีสารสเตียรอยด์ซึ่งเราไม่สามารถทาเกินเจ็ดวันได้ตามคำแนะนำของคุณหมออันนี้คุณหมอจะเขียนเขียนไว้เลยว่าไม่เกินเจ็ดวันยาทาที่ทาผื่นส่วนมากจะเป็นสเตียรอยด์ถ้ามันไม่เป็นสเตียรอยด์อ่ะมันจะ ไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่อันนี้จะเป็นสเตียรอยด์ซึ่งเราจะทาได้มากสุดแค่เจ็ดวันแล้วเราก็ต้องเว้นไปอีกเจ็ดวันถึงจะทาใหม่ได้นะคะเพราะว่าไม่งั้นมันจะไม่ดีต่อร่างกายกับอีกตัวหนึ่งเนี่ยที่ออนเคยไปร้านขายยาแล้วบอกเขาว่าอยากได้ยาทาผื่นแบบไม่มีสเตียรอยด์เพราะออนอยากให้มันทาได้ทุกวันเนาะก็จะเป็น Bepanthen First Aid แต่ว่าออนเอาไปไว้ไหนไม่รู้ว่าหลอดมันหายอ่ะคือมันหายไปไหนไม่รู้ออนหาไม่เจออันนี้จะเป็น Bepanthen แต่เป็นสูตรธรรมดาซึ่ง First Aid ก็จะหลอดคล้ายๆกันนะคะต่อไปอันนี้จะเป็นยาพ่นที่จะช่วยทำให้จมูกโล่งนะคะตัวนี้อันนี้ได้มาจากคลินิกคุณหมอคือเราจะพ่นไปเพื่อให้จมูกโล่งรอ สองถึงสาม นาทีเนาะถึงจะล้างจมูกด้วยขั้นตอนต่อไปได้ซึ่งขั้นตอนต่อไปการล้างจมูกน้ำเกลือเนี่ยนะคะโดยอันเนี้ยจะเป็นการที่เราให้สอดเข้าไปในจมูกแล้วเราก็พ่นอันนี้นะคะก็คือเป็นน้ำเกลือแบบแบบเห็นไหมว่าอย่างนี้นะคะ เราจะพ่นล้างจมูกพ่นทั้งสองข้างแล้วก็สั่งออกมาเป็นการล้างจมูกแนะนำสำหรับคนที่เป็นภูมิแพ้นะคุณหมอบอกให้ออนล้างเช้ากลางวันเย็นก่อนนอนเลยสี่เวลาซึ่งสำหรับใครที่เป็นภูมิแพ้อาจจะไม่หนักเท่าออนอาจจะล้างแบบเช้ากับเย็นได้แต่แนะนำให้ล้างทุกวันมันดีต่อจมูกดีต่อระบบที่จะทำให้เราดีขึ้นได้นะคะเพราะบางทีเราสูดเอาสิ่งสกปรกเข้าไปสูดเอาฝุ่นเข้าไปเพราะฉะนั้นการที่เราล้างทุกวันถือว่าดีมากส่วนตัวนี้ถ้าเวลาหมดเนี่ยออนจะใช้น้ำเกลือ Clean and Clear ตัวนี้มาเปลี่ยนมาแบบมาเทใส่เติมเข้าไปแทนในการล้างจมูกบางคนใช้ไซลิงในการล้างซึ่งออนไม่ถนัดไซลิงเท่าไหร่นะคะแต่สำหรับใครที่อยากได้ขวดแบบออนและถามว่าซื้อแบบไหนได้บ้างจะแนะนำเป็นตัวนี้นะคะ Aqua Maris นะอันนี้ซื้อได้ที่ร้านขายยาตัวนี้จะเป็น ตัว strong นะคะตัว strong จะเข้มข้นกว่าน้ำเกลือธรรมดาตรงที่เวลาใครเป็นภูมิแพ้แล้วจามแล้วน้ำมูกไหลแสบจมูกอย่างเงี้ยตัว strong เนี่ยจะช่วยได้นะคะส่วน Aqua Maris เนี่ยจะมีแบบน้ำเกลือธรรมดาด้วยเนาะน้ำเกลือธรรมดาที่ล้างทุกๆวันเหมือนอีกอันของออนเนี่ยก็ไปซื้อได้นะคะอันนี้จะเป็นขวดแก้วตัว strong กับตัวที่เป็นน้ำเกลือธรรมดาจะเป็นขวดพลาสติกเนาะตัวนี้ออนก็แนะนำเหมือนกันแต่ว่าตัวเนี้ย ตัวอันเนี้ยฝอยมันจะค่อนข้างหนักกว่าขวดที่คุณหมอให้มาซึ่งขวดที่คุณหมอให้มาเนี่ยพ่นประมาณ สองสาม ทีแต่อันเนี้ยพ่นทีเดียวก็แบบก็เยอะแล้วอะตัวเพราะว่าตัวพ่นอันนี้มันแรงกว่าเนาะออนขอคั่นด้วยยาหยอดตานิดนึงเมื่อกี้ลืมพูดก็คืออันนี้เป็น Maxim Tear Max นะคะ Maxim Tear Max ตัวออนเนี่ยจะแพ้ยาหยอดตาที่ยาแก้แพ้ที่เป็นยาหยอดตาก็คือพอหยอดตาใช่ปะตาเราดีขึ้นแต่ว่ามันแพ้แล้วเราก็เป็นผื่นรอบตาอย่างเงี้ยจนออนต้องไปหาหมอเพราะฉะนั้นอันเนี้ยเป็นน้ำตาเทียมที่ออนใช้แล้วโอเคนะเวลาเคืองตาฝุ่นเข้าตาขนตาเข้าตาหรืออะไรก็ตามเนี้ยแล้วมันเคืองตาตัวน้ำตาเทียมอันเนี้ยดีนะมันช่วยให้หายเคืองตาได้แล้วก็ตัวสำคัญเลยสำหรับออนนะคือตัวอื่นเนี่ยหมดได้แต่ตัวนี้ห้ามหมดต้องซื้อเก็บไว้เยอะๆทีเดียวคือ NASA Cort เอ คิว นะคะอันนี้เป็นยาพ่นเหมือนกันแต่ว่าเป็นยาเลยอันนี้เป็นตัวยาเลยซึ่งเวลาที่ ออนภูมิแพ้ขึ้นตาแล้วคันตาเคืองตาน้ำตาไหลเวลาใครเป็นหนักๆอย่างเงี้ยอันเนี้ยคือแนะนำเลยดีมากๆดีสุดๆ must have มากเวลาแบบเราเคืองตาภูมิแพ้ขึ้นตาแล้วมันคันตาไม่ไหวแล้วพ่นตัวเนี้ยแล้วอาการเราจะทุเลาลงจะดีขึ้นมากส่วนอันนี้คุณหมอให้ออนพ่นเช้าเย็นทุกวันนะคะหาซื้อได้นะแต่ว่าหาซื้อค่อนข้างยากออนหาตามร้านยาหลายร้านแล้วไม่ค่อยมีแล้วมันก็จะมีสั่งในเว็บที่ห้าร้อยกว่าบาทถือว่าค่อนข้างแพงเลยออนอยากจะแนะนำให้เพื่อนๆสำหรับใครที่อยากได้ตัวนี้จริงๆนะคะมันจะมีร้านยาในโรงพยาบาลธรรมศาสตร์ที่ขายตัวนี้สองร้อยกว่าบาทออนแบบถูกใจมากออนซื้อมาหลายอันเลยเพราะแบบหาซื้อยากมากตามร้านยาทั่วไปก็ไม่มีแล้วในเว็บก็ห้าร้อยกว่าบาทซึ่งการไปซื้อที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์สองร้อยกว่าบาทมันแบบถูกกว่าครึ่งๆเลย ดีมากๆนะคะตัวนี้อีกสิ่งหนึ่งที่ออนอยากจะแนะนำเพิ่มเติมซึ่งอาจจะไม่ค่อยเกี่ยวกับภูมิแพ้เท่าไหร่แต่ก็ไม่ได้ไม่เกี่ยวซะทีเดียวคือเวลาใครเป็นภูมิแพ้แล้วใต้ตามันจะดำใช่ไหมออนอะใต้ตาดำทีนี้ออนอะไปฉีดตามาซึ่งฉีด Cytocare แต่ตอนนี้มันสลายแล้วนะ Cytocare ก็เหมือนโบท็อกซ์ที่แบบต้องคอยเติม มันเป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าอย่างหนึ่งอะมันไม่ได้หายถาวรไปเลยมันทำให้ ใต้ตาเราเนี่ยกระจ่างใสดูสุขภาพดีแล้วก็สำหรับใครที่เป็นริ้วรอยนะมันจะทำให้ดูตื้นขึ้นออนไปฉีดแล้วออนชอบมากๆเลยมันทำให้ตาดูสดใสขึ้นเพื่อนๆก็ทักว่าแบบเออตาดูสดใสขึ้นนะดูแบบดูตื้นขึ้นคือตอนเนี้ยใต้ตาออนก็กลับมาดำแล้วเพราะว่ามันก็มันก็สลายไปแต่ตอนฉีดอะชอบมากๆชีวิตดีขึ้นมากเลยแต่ว่ามันจะมีหลายตัวเหมือนกันนะคะไม่ได้มีแค่ Cytocare มันจะมีแบบ Cytocare ฟิลอก้าแล้วก็มีตัวอื่นๆด้วยที่ช่วยให้ใต้ตากระจ่างใสขึ้นออนฉีดที่เมลามูนคลินิกออนจะขึ้นให้นะคะ เมลามูนคลินิกคุณหมอมือเบามากคุณหมอดีมากเลยแหละบอกคุณหมอว่าออนอะเป็นคนกลัวเข็มทีนี้การฉีด Cytocare มันต้องฉีดใต้ตาใช่ปะมันก็เลยอาจจะต้องเห็นเข็มแล้วคุณหมอเขาก็มีวิธีหลบหรืออะไรไม่รู้นะซึ่งมันทำให้เรามองไม่เห็นเข็มนั่นแหละถือว่าดีมากถามว่าเจ็บไหมก็มีเจ็บนิดนึงตอนที่ดันยาเข้าไปค่ะแต่ว่าผลลัพธ์ถือว่าดีเลยตาสดใสตาดูสุขภาพดีอันนี้ก็คือเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่อยากแนะนำนะ หมดไปแล้วนะคะกับคลิปภูมิแพ้เนาะต่อจาก part แรกที่เป็น skincare แล้วก็ part สองเป็นภูมิแพ้นะคะ ใครดูจนจบขอบคุณมากๆเลยค่ะ ใครที่ดูทั้งสอง part ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปนะคะ ขอบคุณที่ติดตามค่ะ ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์กันด้วยนะคะ อยากให้เพื่อนๆหายจากภูมิแพ้นะคะ ถ้าใครอาการหนักมากๆ ก็อยากให้ลองไปหาคุณหมอนะคะ ที่นี่ออนค่อนข้างแนะนำเพราะว่าออนไปหาแล้วมันก็ดีขึ้นจริงๆเนาะ ออนไม่ได้สปอนเซอร์ใดๆ ยังไงก็ขอบคุณค่ะ ไปแล้ว บ๊ายบาย
내 앞에 머릿결이 휘날리는 그 향기에 기분이 좋아서 너의 그 사랑이 피어나고 그대 품에 안겨 살짝 눈을 감죠.